หาก่อน มีหรือเปล่าไม่รู้ สวัสดีครับผม วันนี้ ตามผึ้งที่หน่อมะค่าแต้บินเข้าป่า ดูป่าครับผม อย่างรกเลย ไม่รู้เจอหรือไม่เจอครับผม บินเข้ามาในป่าโอ้โหหายากมากเลย ป่าค่อนข้างรกครับผม ไม่รู้จะเจอรังหรือเปล่า ดูครับผม โอ้โหไปครับผมลุ้นกัน เดี๋ยวเจอไม่เจอยังไงเขาว่ากันครับผม ต้นมะม่วงป่าต้นนี้ยังไม่ได้ดูเลยไปดูกันดีกว่า มีต้นมะม่วงป่าด้วย เดินเข้ามาได้ประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งแล้วล่ะครับผมตามรังนี้ ดูต้นมะม่วงป่าก่อน มีหรือเปล่าไม่รู้ ไม่มีครับผมโอ้แต่หน้าเกาะมากเลย หน้าเกาะครับผมมะม่วงป่า แต่ไม่เกาะ โอเคครับผมเดี๋ยวคอยเจอเดี๋ยวค่อยว่ากันครับผมสวัสดีอีกคนครับผม วันที่23 พฤษภาคม 65ครับ โอ้โหกินไกลมากตามเจอจนได้ครับผม เจอแล้วครับผม อยู่ในป่านี่แหละ มะค่าแต้ กินโอ้โหต้นแต้เต็มไปหมดแต่ไม่กินใกล้ๆไปกินตั้งไกล งงเลยครับผม ผมยังอย่างงงเลย รังค่อนข้างโตเลยครับผม ค่อนข้างโต โอเคครับเดี๋ยวดูกัน นี่ครับผม ค่อนข้างโตเลย เดี๋ยวซูมให้ดูครับ โอ้โหย้อนแสง น่าจะเห็นนะครับผม กินอยู่ข้างทางแต่บินเข้ามาตั้งไกล โอเคครับผมหัวน้ำดูอุ้มอยู่ โอเคขึ้นไปลุ้นกันครับผม โอเคครับผมให้ดูอีกมุมหนึ่ง มาดูมุมนี้เป็นยังไงบ้าง ดูมุมนี้ น่าจะเห็นชัดหน่อย โอ้ บังอยู่ดี นี่ครับผมเห็นชัดหน่อย เหมือนเดิมครับผม มืดอากาศมืดด้วย โอเคครับผมเดี๋ยวขึ้นไปลุ้นกัน ขึ้นมาถึงละ ยังไม่ถึงเท่าไหร่หยุดจุดครบก่อนครับผม โอ้ย้อยใส่เลย ถ้าจะดูครับผม โอเคครับ จุดครบแล้ว แต่ยังไปไม่ถึงรังเลย เหนื่อยพักก่อน โอเคครับผม ในนางฟ้า น้ำคิดว่าจะฝ่อครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูกัน พักก่อนแป๊บนึง ตั้งกล้องครับผม โอเคครับผม เห็นกันแค่นี้นะ พอดีเหนื่อยมากครับ ได้แค่นี้ครับผม ยังไปไม่ถึงรังครับผม ยังไปไม่ถึงรัง โอ้ ควน ควันครับ อนุญาตวางไว้ก่อน เอาของก่อนครับผม เหนื่อย มีดครับ เสียบไว้ กระเป๋าครับผม กระเป๋ากับเชือก แล้วก็ถุงใส่ครับผม โอ้ย ครับผม วางไว้แป๊บนึง อย่าร่วงนะ ร่วงแล้วซวยเลยนะ ญาติผม รัดเชือก ยัดกระทืบไปอีกหน่อยครับผม น้ำพอได้อยู่ครับผม แต่ไม่เยอะ มาใส่ถุงครับผม โอ้หกหมดแล้ว หมดแล้ว นี่น้อยๆอยู่ เห็นไหมครับ ผมไม่รู้ว่าเห็นไหมนะ ผมว่าน่าจะเห็นนะครับผม ลมแรง ลมแรงสุดๆ ขออนุญาตครับผม พอได้ขายครับ สองชิ้นครับผม โอ้ ทะลุถุงมือ อนุญาตใส่ถุงนะครับ โอเคครับผมหนึ่งชิ้น สองชิ้นครับผม ลงครับ ลมแรงครับผม โอเค ครับถึงละ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับผมขอบคุณครับครับผม ลงมาแล้ว โอ้โห ดุเหมือนกันครับผมแต่โดนไม่เยอะ โดนแค่มือ ทะลุถุงมือประมาณ 3-4 ตัวดีที่ไหวตัวใส่รองเท้าขึ้น ได้ยินเสียงมันต่อยรองเท้าตุบตับตุบตับเลยหัว สุดยอด ขอนะครับผม ตัวอ่อนสวยนางฟ้า น้ำน่าจะได้ประมาณอยู่ประมาณเกินครึ่งโลอยู่ครับผมน้ำถอด แต่ก็สวยอยู่ครับผม พอได้อยู่ได้ตัวอ่อน น้ำได้ประมาณครึ่งโลครับผม น้ำไม่เยอะ กลางป่าครับผม มันต้องมีรังคู่แหละเพราะว่าเห็นมันกินเยอะมาก ลองกินดอกแต้ข้างทาง มาอยู่ดอกแต้ นู่นครับผม ต้นแต้ที่ผมเอา นี่ครับ นี่ก็ต้นแต้นี่ก็ต้นแต้ต้นแต้รอบหมดเลย ดอกเต็มด้วยไม่กิน ไม่มีกินสักตัวผมยืนดูแหละ ไปกินข้างทางไปไกลหน่อย โอเคครับผมนั่งรอดูควันดูคบไฟอยู่ นั่งตรวจสักพัก ครับผม นั่งรอสักครึ่งชั่วโมง รอดูควันไฟคบไฟครับผมเพราะในป่า แต่ก็ไม่มีใบไม้แห้งมันจะชื้นทั้งนั้นเลย พอผมทำครบโอ้โหเดินออกไปถนนนู่น ตั้งไกลไปหาหญ้า ไม่รู้ครับผมเผื่อมีขี้ไฟเดี๋ยวเดินไปดูหน่อยดีกว่า แต่ดูแล้วแหละครับรอบหนึ่ง แต่ก็ต้องดูให้ชัวร์ครับผม แต่ผมใช้หญ้าคงไม่มีลูกไฟมาก แต่ก็พยายาม ทำให้ปลอดภัยที่สุดครับผม เอาให้ปลอดภัยที่สุด เหนื่อยหน่อยครับผม เดินตรวจลูกไฟก่อน เหนื่อยหน่อยแต่เอาชัวร์ครับผมเพราะฝนตกทุกวันที่นี่ ขอชัวร์ครับผม เมื่อวานไม้ก็ทิ่มตา โอ้ นี่ครับผมส่วนที่ผมเอาแต่ดูแล้วไม่น่ามีอะไรครับผม เพราะผมลงมาก็เกือบ20 นาทีละ นั่งพักกินน้ำกินท่า ข้างบนครับผม ขึ้นยากหน่อยไม่ได้ใช้ทอยครับผม บวกเลย มันต้องที่จริงใช้ทอยประมาณ 5-6 ตัวได้แหละ แต่ก็มัน ต้นมันไม่โตไงโอบได้ โอเคครับผมกลับกันดูแล้วไม่มีอะไร บวกครับวันนี้ไม่ได้ใช้ทอย ไม่ได้เอาทอยเข้ามาด้วย ไม่ได้เอาทอยเข้ามา บวกเลยครับ สูงเหมือนกันโอ้โห ก็เลยเหนื่อย บวกในตอนลงสบายหน่อย แต่ตอนขึ้นเหนื่อย ตอนลงรูดลงเลย ไม่ต้องตีทอยโอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเยอะด้วยครับผม ขอบคุณ1,000 ซับแล้วครับผม ฝากดูคลิปให้จบ เหลือแค่เวลาชั่วโมงครับผม ชั่วโมงยังไม่ถึง ขอบคุณครับนะ มาตอมแล้วครับผม ตามมาเมื่อกี้ โอเคครับไปกันครับผมขอบคุณครับ โอเคครับผมสรุป กลับครับผมเดี๋ยวไปรับลูกที่โรงเรียน น้ำได้อยู่ประมาณ สวยอยู่ครับผมน้ำ พอได้อยู่ครับผม แต่ไม่เต็ม เท่าไหร่ แต่ก็พอได้ครับ ดีกว่าไม่ได้ครับผม น่าจะแบนหนึ่งอยู่แหละ โอเคครับ ตัวอ่อนสวยๆคอนะครับผม ขาเลย2 ชิ้น ประมาณสัก2 โลกว่า พอได้ข้าวครับผม โอเคครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับผมขอบคุณครับ ไปครับผม